เมื่อวานนี้ที่ห้องประชุมสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สนามศุภชลาศัยนะคะมีการสอบสวนกรณีความวุ่นวายหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก 2015 คู่ระหว่างราชบุรีมิตรผล FC ที่พบกับนครราชสีมามาสด้า FC นะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งผลการแข่งขันในนัดนั้นก็เสมอกันไปอย่างสนุก1-1 แต่ว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นหลังจากที่จบเกมนะคะมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อซูกาโอะคัมเบะนะคะกุนซือของทีมเยือนก็ไปกล่าวหานายธนวัฒน์นิติกาญจนาผู้จัดการทีมราชันมังกรก็เข้าทำร้ายร่างกายด้วยการตบไปที่ใบหน้านะคะทำให้สตาฟโค้ชแล้วก็ผู้เล่นของทั้งสองทีมนั้นเกิดความไม่พอใจพร้อมเกิดความวุ่นวายระหว่างทั้งสองทีมอยู่ชั่วขณะก่อนที่เหตุการณ์ต่างๆจะสงบลงแล้วก็จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะล่าสุดบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดก็มีการเรียกสโมสรราชบุรีมิตรผล FC นะคะเข้ามาชี้แจงโดยมีนางบุญยิ่งนิติกาญจนาประธานสโมสรและนายธนวัฒน์นิติกาญจนาผู้จัดการทีมเข้าให้รายละเอียดแล้วก็มีการตอบข้อซักถามของคณะกรรมการพิจารณาซึ่งหลังการชี้แจงนะคะเสี่ยฟลุ๊คธนวัฒน์ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าในฐานะผู้จัดการราชบุรีมิตรผล FC ก็ขอยืนยันนะคะว่าสิ่งที่ถูกกล่าวหานั้นไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดโดยในวันนี้ก็อยากจะขอโทษสื่อนะคะในเรื่องของวุฒิภาวะที่ตนเองนั้นแสดงออกไปอย่างไม่เหมาะสมแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด นอกจากนี้ก็พร้อมจะน้อมรับนะคะทุกคำตัดสินของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดทุกอย่างทั้งนี้ในวันอังคารที่ 12 พฤษภาคมนี้ก็จะมีการเข้าชี้แจงกับสโมสรนะคะนครราชสีมามาสด้า FC อีกครั้งแล้วก็จะมีการพิจารณาบทลงโทษจากทั้งสองฝ่ายให้เข้าไปชี้แจงนะคะ